มาค่ะพี่น้องยายธรสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการบ่มข้อตาอ้อยง่ายที่สุดในโลกเอาสูตรนี่ค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดยากยุ่งยากเสียเวลาบ่ต้องไปแช่น้ำอะไรให้มันเสียเวลาเด้อค่ะเด้อสูตรใหม่ของยายธรก็คือให้พี่น้องถ้าผู้ใดสั่งพันธุ์อ้อยจากไร่ธนาธรของเฮาค่ะพี่น้องพอไปฮอดพี่น้องจังสิแม่นบ่พี่น้องเปิดออก เปิดออกคือส่วนมากยายธรก็จะใส่เต็มลังแบบสวดๆอย่างนี้เลยเด้อค่ะเด้อนี่แบบเต็มลังเปิดออกแล้วให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง มันจะมีมันจะมีหมอกเห็นบ่มันจะมีไอน้ำไออะไรอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องเคลียร์เบิ้งค่ะพี่น้องเคลียร์ดูว่ามันมีรากหรือยังในในในทอนของมันเนี่ยมันมีรากออกมาหรือไปนอ ถ้ายังบ่มีราก พี่น้องก็บ่ต้องเปิดไอถุงนี่ออกเด้อค่ะเด้อพี่น้องไม่ต้องเปิดออกเลย เอาไว้อย่างนี้เลยนี่หาพี่น้องเปิดไปแล้ว พี่น้องไปหอดพี่น้องพี่น้องเปิดแล้วมันมีรากแบบนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยว นี่เห็นไหม ถ้ามันมีรากอย่างนี้แล้วนี่ พี่น้องเอาไปปลูกได้เลย บ่มแบบง่ายที่สุดบ่ต้องเอาออกจากรังค่ะพี่น้องเห็นไหมให้มันอยู่อย่างนี้เลยนี่แต่ถ้าไปถึงแล้วมันยังไม่มีเปิดดูหรือว่าจะเปิดดูจักหน่อยก็ได้ที่จริงยายธรกับว่าอยากให้เปิดได้พี่น้องเพราะว่ามันมันกำลังอบอ้าวได้ได้ได้เต็มที่แล้วไง เมื่อคันเข้าไปเปิดเคยจังสิอากาศมันสิออกมามันสิเฮ็ดให้การแตกรากนี่ชักงักเลยค่ะเด้อเห็นบ่ นี่ถ้าเปิดไปแล้วนี่ไม่ยังไม่มีรากค่ะนี่เห็นบ่ คันถ้าเปิดนั่นสิอากาศมันมันสิเผยเข้าไปแล้วค่ะพี่น้องมันสิเผยเข้าไปมันเห็นให้การบ่มนี่ก็จะบ่ดีเท่าที่ควรค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องไปถึงปุ๊บให้จงไว้ก่อนให้เอาไว้อยู่บ้านพี่น้องสองคืนสามคืนค่ะได้พี่น้องก็มาเบิงเคลียร์เบิงถุงนี่เห็นบ่พี่น้องถ้ามันมีรากอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าบ่มได้ที่แล้วพี่น้องเอาไปปลูกได้เลยเดี๋ยวยายธรสิเคยให้เบิงนะคะเนาะว่า มันออกรากจริงไหมอ้อยที่เห็นอยู่นี่ของยายธรนี่ก็คือ สามคืนค่ะพี่น้องเห็นไหม สามคืนมันจะเห็นรากออกมาจังสีนี่หลายๆเลยนี่พี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องก็เอาไปปลูกได้เลยเห็นบ่ เห็นไหมมันจะเริ่มทางนอหักออกมาแล้วค่ะนี่คือวิธีบ่ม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 ท่อนพันธุ์อ้อยที่ที่ง่ายที่สุดในโลกเลยอยากว่าจังสีละพี่น้องเห็นบ่ นี่ อ๋อมันไม่โฟกัสค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ บัดนี้พี่น้องปลูกอันนี้คืออ้อยนาแล้งเด้อค่ะเด้อมันจะเป็นสีประมาณนี้ละพี่น้องก็ไปเตรียมหลุมเรียบร้อย เอาน้ำใส่หลุมน้ำบกปุ๊บพี่น้องก็ไปจุ่มท่อนพันธุ์นี่ลงเลยค่ะพี่น้องค่ะเฮาบ่เห็นให้มันเป็นโตแม่นบ่มันสิหักที่มันทางมานี่มันสิหักค่ะพี่น้องเห็นไหมนี่นี่นี่มันเป็นนอขึ้นมาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ยจะเมียนเนาะกล่องกับบริโภคกันนี่เห็นไหม มันเตรียมงอกแล้วค่ะพี่น้องนี่คือบ่มแบบนี้บ่มง่ายที่สุดถามว่าจะท่อนบ่มเอาแช่น้ำแช่น้ำบ่ค่ะพี่น้องอย่าไปแช่น้ำให้เสียเวลาเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องไปฮอดพี่น้องเปิดอันนี้มันออกหรือว่าบ่เปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งซ่อมเบิ้งจังเสียน่ะยังไม่มีรากก็มัดต่อไว้ นี่มันเบิ่งบ่ยากหรอกค่ะไอ้ข้างบนเขาหักหลายขนาดนี้ค่ะพี่น้องทั้งไตแห่งหักเง่าก็นี่เด้อค่ะเด้อนี่นี่ก็คือทำแบบนี้โอ้ง่ายแบบนี้เฮ็ดท่อนจะคือเฮ็ดง่ายแต่พี่น้อง มันง่ายค่ะจะไปเฮ็ดอันใดที่มันอยากยากค่ะเห็นบ่ไปถึงพี่น้องก็เห็นร่างประมาณนี้เลยค่ะ ง่ายบ่ค่ะบ่มข้อตาอ้อยแบบง่ายมันคือไม่ต้องเอาทำทำอะไรเลยรอให้เขาแตกรากเองเพราะว่ายายท่อนสิใส่ถุงพลาสติกให้ไปจังสี่ค่ะพี่น้องนี่มันจะอบอ้าวอยู่ในกล่องของมันอย่างดีเลยนี่โก้หลานเลยค่ะแบบนี้นี่เด้อง่ายกว่านี่ง่ายแบบกว่านี่บ่มีหรอกค่ะพี่น้องบ่ต้องไปแซ่นู่นนี่นั่นให้มันเสียเวลาเด้อ ยายท่อนสับมาให้พอดีแล้วยามไปห้อนยาไปตัดเป็นตาเดียว อัตราการงอกจะลดลงเลยค่ะพี่น้องให้เฮ็ดจังสีเห็นบ่คุณ เขาจะผ่านอยู่คุณนะโอ้ยทำไมมันไม่โฟกัสเลยกล้อง นี่บอกค่ะยายท่อนเอามาบอกสูตรง่ายๆง่ายที่สุดเลยพี่น้องอย่าเอาไปแซ่นู่นนี่นั่นเด้อค่ะเด้อนี่ทำให้เป็นท่อนแบบนี้ง่ายที่สุดแล้วค่ะพี่น้องนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเพราะว่าถุงพลาสติกนี่มันสิบ่มไว้อย่างดีแล้วค่ะพี่น้องนี่ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เบิ่งแล้วก็ติดตามยายท่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมีเคล็ดลับอีกอย่างอีกยายท่อนจะเอาเคล็ดลับง่ายๆมาบอกอีกค่ะ ไม่ต้องไปแช่น้ำให้เสียเวลานะ ถ้าสั่งอ้อยกับไร่ธนาธรคือไปถึงแล้วพี่น้องเช็คเบิ้งถ้ายังไม่มีรากก็มัดไว้เหมือนเดิมสักอีกไว้จักสองสามคืน มันจะออกรากเองของมันอัตโนมัติค่ะพี่น้องนี่ง่ายกว่านี้บ่มีแล้วค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆทุกคนที่เบิ้งค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายท่อนก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆหวัสดีจ้า